สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับนักเรียน
ครับ
เอ้าพวกเธอแต่งตัวให้มันเรียบร้อยหน่อย อ่ะไปได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้พวกเธอแต่งตัวเรียบร้อยดีมาก
ขอบคุณค่ะ
คุณครูมา หมดตรง ทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเชิญนั่งได้ค่ะ วันนี้เรามาเรียนวิชาอะไรกันคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในรายวิชาต้านทุจริตใช่ไหมคะและในวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะเรียนคือความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตนะคะ ที่ครูบอกว่าความไม่ทนต่อการทุจริตไอ้คำว่าไม่ทนมีกี่ไม่ทนคะ ไอ้คำว่าไม่ทน3อย่างเนี่ยคืออะไรบ้างคะ
ไม่อดกลั้นไม่อดทนไม่ยอม
นักเรียนเห็นสิ่งที่อยู่ในมือครูไหมคะ กระปุกใบนี้นะคะครูจะตั้งชื่อมันว่ากระปุกซื่อสัตย์ กระปุกซื่อสัตย์ยังไงนะคะ กระปุกนี้ครูจะใช้เก็บเงินนะคะ ให้นักเรียนมาฝากเงินไว้ที่ครูมาหยอดกระปุกนี้นะคะ สัปดาห์ละ5 บาท ใช้ในกรณีไหนออมเงินทำไม ใช้ในกรณีที่ถ้ามีนักเรียนบางคน ไม่ได้นำเงินมาโรงเรียน ไม่มีขนม ไม่มีเงินซื้อขนม ไม่มีเงินซื้อน้ำนะคะ สามารถมา เบิกได้เรียกยืมมายืมได้นะคะ ยืมในกระปุกนี้ แล้วซื่อสัตย์นี่คือยังไง ยืมแล้วยังไงคะ ต้อง ยืมแล้วต้องคืนนักเรียนทุกคนเข้าใจไหมคะ
พวกเราทำอะไรอ่ะ พวกเราเห็นนะ
ไม่ทำอะไรสักหน่อยนี่ จริงไหมทัน
นี่ไงไหนบอกไม่ได้ทำอะไร เธอขโมยเงินเหรอ เราจะไปฟ้องครู
ไปฟ้องสิไม่กลัวหรอก
ได้เดี๋ยวเราจะไปฟ้องครู
ว่าไงคะ
ครูคะหนูเห็นเพื่อนหยิบเงินในกระปุกซื่อสัตย์ไปค่ะ ใช่ค่ะ หนูก็เห็นค่ะ
เห็นตอนไหนคะ
ช่วงพักกลางวันค่ะ
รู้ไหมว่าใครเอาไป
โตโน่กับทันค่ะ
โตโน่กับทันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปตามเขามาคุยกับครูหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ขโมยตังค์ไปจริงๆไหมเนี่ย แต่น้องเขามาบอกค ครูว่าเห็นพวกเธอขโมยตังค์ ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ หนูเป็นพยานให้ค่ะ
เรื่องเป็นยังไงคะไอคิว
หนูเป็นพยานให้ได้ค่ะว่าสองคนนี้ขโมยเงินจากกระปุกนี้จริงๆ หนูเห็นมาสองรอบแล้วค่ะ
ความละอายและไม่ทนต่อความทุจริตมากน้อยเพียงใดนั้นนะคะ จะขึ้นอยู่กับอะไรคะ
เจตนำนึกของแต่ละบุคคล
ซึ่งเราทุกคนจะต้อง
ไม่ยอม ไม่ทน ไม่เฉย
พวกเราทุกคนจะไม่
ยอม